ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือนะครับผม 15 จังหวัดของทางภาคเหนือ โดยใช้ข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 สภาพอากาศของทางภาคเหนือจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง สภาพอากาศของทางภาคเหนือตอนบน คาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-24 17-20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน พบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ 8.1 มิลลิเมตรที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการรายงานสภาพอากาศบนยอดดอยกันครับผม ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน สำหรับดอยอินทนนท์อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 7.2 องศาเซลเซียส มีฝนประมาณ 8.1 มิลลิเมตรนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ ส่วนอากาศบริเวณกิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 14.0 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 0.0 องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 22.5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14.8 องศาเซลเซียส พระตำหนักภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 20.8 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 11.7 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้วันที่ 27 คาดการณ์โดยพบว่าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 7.2 องศาเซลเซียส บนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวม อุณหภูมิทั่วไปของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 22 องศาเซลเซียสนะครับผมสำหรับทางภาคเหนืออุณหภูมิต่ำโดยทั่วไปนะครับพอเรามาติดตามอุณหภูมิทั่วไปของทางภาคเหนือ โดยอุณหภูมิสูงสุดของทางภาคเหนือ วัดได้ที่ 33.6 องศาเซลเซียส ที่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี้อุณหภูมิเฉลี่ยของทางภาคเหนือ ก็จะอยู่ในช่วง ที่สูงสุดก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 26 ถึง 32 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศรายวันของทางภาคเหนือกันครับผม ทั้ง 15 จังหวัด ทุกอำเภอนะครับผมสำหรับวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง หมอกสามฤดู กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดีประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตองนะครับคำขวัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เรามาติดตามสภาวะอากาศกันเลยครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอปางมะพร้าอำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนได้แก่อำเภอแม่ลาน้อย แม่เสลียง และอำเภอสบเมยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 29 ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศของจังหวัดเชียงรายกันครับผมพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยของจังหวัดเชียงรายวันนี้ ได้แก่อำเภอแม่สวย อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่ฟ้าหลวง แม่จัน แม่สาย เชียงแสน อำเภอเชียงของ อำเภอดอยหลวง และอำเภอเวียงแก่นนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน ของจังหวัดเชียงราย ได้แก่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง พญาเมงราย อำเภอขุนตาล อำเภอเวียงชัย เทิง ป่าแดด อำเภอพาน อำเภอแม่ลาว และอำเภอเวียงป่าเป้าครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 11 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดเชียงใหม่กันครับผม พฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไป พบว่าอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ของจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ได้แก่อำเภออมก๋อย ดอยเต่า อำเภอฮอด จอมทอง อำเภอดอยหล่อ อำเภอแม่ริม อำเภอแม่วาง แม่แจ่ม กัญญาณีวัฒนา สะเมิง แม่แตง อำเภอพร้าว ดอย อำเภอเชียงดาว อำเภอเวียงแหง ชัยปราการ อำเภอฝาง และอำเภอแม่อายนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน ได้แก่อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอสันทราย อำเภอเมืองเชียงใหม่ หางดง สารภี สันกำแพง สันป่าตองครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดประมาณ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 6 องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผม พฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส สำหรับจังหวัดลำพูนวันนี้ ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม ทั่วทั้งจังหวัดลำพูนไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับพ่อแม่พี่น้อง พฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส สำหรับจังหวัดลำปางวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับผม ทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 อุณหภูมิต่ำสุดที่ 19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม พฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ลักษณะอากาศพบว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสสำหรับจังหวัดแพร่วันนี้ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 อุณหภูมิต่ำสุดที่ 18 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผมพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปพบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งสำหรับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยของจังหวัดน่านวันนี้ได้แก่อำเภอ เฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียงกลางอำเภอปัวอำเภอบ่อเกลืออำเภอทุ่งช้างและสองแควนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนได้แก่อำเภอท่าวังผาสันติสุขอำเภอเมืองน่าน บ้านหลวงอำเภอภูเพียงอำเภอแม่จริม เวียงสานาน้อยและนาหมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผมพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน จังหวัดพะเยาคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอภูซางเชียงคำและอำเภอจุนนะครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนของจังหวัดพะเยาวันนี้ได้แก่อำเภอแม่ใจอำเภอเมืองพะเยาภูกามยาวดอกคำใต้อำเภอปงและอำเภอเชียงม่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับพ่อแม่พี่น้องพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดตากวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส และก็ทั่วทั้งจังหวัดตากทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 13 องศา เซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผมเมืองมะขามหวาน พฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปพบว่าอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส และคาดการณ์ว่าทุกอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 19 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรครับพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปของกำแพงเพชรวันนี้ มีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส และก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดกำแพงเพชรคาดกันว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 14 องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรครับผมเมืองสารวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส แล้วก็ทุกอำเภอของจังหวัดพิจิตรทั่วทั้งจังหวัดเลยครับผมคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์เมืองลังสาดหวานกันครับพ่อแม่พี่น้องพยากรณ์อากาศประจำวัน พฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดอุตรดิตถ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส และก็คาดการณ์ว่าทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์ไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับพ่อแม่พี่น้อง พฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดสุโขทัยคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส และก็ทั่วทุกอำเภอ ทั่วทั้งจังหวัดสุโขทัยวันนี้คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 อุณหภูมิต่ำสุดที่ 20 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผมพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน ก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลกทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับ โดยภาพรวมของทางภาคเหนือ ก็พบว่าภาคเหนือตอนบนแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางนะครับผมอาจจะเลยไปถึงพะเยา คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับส่วนทางตอนภาคเหนือตอนล่างนั้นไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอุณหภูมิ บรรยากาศของภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือ วันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับผม